การลงทุนชีวประวัติของนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในโลกในเมืองไทยเนี่ย ก็เป็นการลอกคือเราย่นระยะเวลาของเราสั้นลงโดยเรียนรู้จากชีวิตของคนอื่น นะเราเห็นว่าเขาเดินทางแบบนี้เขา ลงทุนหุ้นแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จ เราก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ คิดจินตนาการอยู่ตลอดว่าแล้วถ้าเราเป็นเขาอะวันนั้นเนี่ยเราจะลงทุนไหมเราจะกล้าไหมแล้วอะไรที่ทำให้เรากล้าลงทุนแบบเขาในวันนั้นได้ ก็พยายามคิดทบทวนอยู่ตลอดแล้วก็เรียนรู้ให้มากที่สุด อย่างมาลงทุนเนี่ยมันก็จะอยู่ในวงการหุ้นมันก็จะมีคนที่รู้จักเยอะคนนู้นคนนี้ก็จะมาบอกหุ้นตัวนั้นดีหุ้นตัวนี้ดีเต็มไปหมดแต่ว่า เราก็ไม่ใช่แค่ลอกแค่หุ้นไงฮะ คือเราต้องพยายามมองย้อนขึ้นไปให้ถึงกระบวนการคิดที่มาที่ไปว่าแล้วหุ้นตัวนึงเนี่ยเขาจะได้มาเนี่ย มันมาจากอะไร แล้วเราพยายามแกะให้ถึงโปรเซสตรงนั้นอะแกะให้ถึงกระบวนการตรงนั้นเสร็จแล้วพอเรารู้กระบวนการแล้วเนี่ย อันนี้ มันก็สั่งสมเราแล้วเราสามารถเอากระบวนการนี้มาทำซ้ำได้ โดยที่ไม่ต้องไปอาศัยเขาละ คือวันแรกเนี่ยไม่มีทางหรอกที่ว่ามาวันแรกเลยแล้วเรารู้เรื่องเลยทำได้ถูกเลยตั้งแต่วันแรกแต่ว่าเราไปแบบ เหมือนกับนักเรียนอะใช่ไหมครับสะสมความรู้สะสมเงินออมเงินอะไรทุกอย่างมาเพื่อที่จะ รอโอกาสที่เป็นจังหวะของเรา ซึ่งมันก็เกิดขึ้นหลังจากช่วงสับพราม คือสับพรามเนี่ย2008เนี่ยหุ้นลงจากประมาณ800กว่าจุดหน่อยลงไปต่ำสุดประมาณ370 400จุดประมาณนั้นครึ่งหนึ่ง นะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ หอมหวานมากสำหรับนักลงทุน แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้ ช่วงเวลาที่หอมหวานตรงนั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับคุณมันก็จะผ่านเลยไปโดยที่แบบว่า ก็จะมานั่งนึกว่าเสียดายเนาะเราน่าจะเริ่มลงทุนตั้งแต่วันนั้นวันนี้ ก็ไม่มีประโยชน์มันย้อนหลังไปตอนที่ผมเริ่มลงทุนเนี่ยผมก็นั่งนึกย้อนเหมือนกัน ว่าทำไมเกิดช้าไปเราน่าจะลงทุนตั้งแต่ช่วงต้มยำกุ้ง มันก็ย้อนกลับไปอีกแต่ว่าเราก็ไม่คิดหรอกว่าอีกเวลาไม่นานผ่านไปเนี่ยเราก็จะมาเจอวิกฤตสับพราม ถ้าเราไปคิดท้อแท้ว่าเฮ้ยเราเกิดช้าไปไม่ทันต้มยำกุ้งโอ้ดร.นิเวศท่านรวยไปละต้มยำกุ้งหลังจากนั้นเราก็มานึกท้อแท้อย่างเดียวเราก็ไม่ทำอะไรก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่าเรารู้ว่า สักวันหนึ่งมันต้องมีโอกาสของเราใช่ไหมฮะ พอเรานึกอยู่อย่างนั้นตลอดเนี่ย เราก็โฟกัส อ่านหนังสือดู วิเคราะห์ทุกอย่างอะ วิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์คนวิเคราะห์ คนที่เราจะไปเชื่อเขาด้วยนะ คนนี้บอกมาเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ว่า หุ้นตัวนี้คนนี้ซื้อเพราะอะไรแล้วคนนี้เขาซื้อเนี่ยเพราะอะไร มันไม่ใช่จบแค่หุ้น พอเราได้วิธีการปุ๊บเราจับปลาเป็นเอง วันที่โอกาสมันมากองอยู่ตรงหน้าเนี่ย คุณก็จะสามารถ ใช้โอกาสนี้ได้เต็มที่ มันมีสุภาษิตของฝรั่งเขาบอกว่า ถ้าคุณมีเวลา10ชั่วโมงในการตัดต้นไม้เนี่ย เขาให้ใช้เวลา9ชั่วโมงในการลับขวาน นึกออกไหมฮะ แล้วใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงในการตัด เพราะมันจะใช้แรงน้อยกว่าใช้เวลาน้อยกว่า แต่คนส่วนใหญ่อะ ได้ขวานมาปุ๊บลุยเลยลุยก็ตัดอยู่นั่นแหละฮะ10 ชั่วโมงอาจจะต้นไม้ยังไม่ขาดเลยเพราะว่าขวานไม่คมไงคือไม่มีประสบการณ์พอความรู้ไม่มากพอ มีเงินปุ๊บลุยเลยก็เสียหายเลยทันที ไม่ได้บอกว่ามีเงินมาลงทุนเยอะๆแล้วจะสำเร็จได้ มันต้องเหมือนกับพร้อม
คือเหมือนกับคุณการเขาจะบอกว่าง่ายที่สุดก็คือเข้าชมรมหุ้นคุณค่าซะ คุณก็จะรู้เทคนิคต่างๆนะครับที่เขามีในชมรมนะครับเข้าไปจอยในชมรม
ก็
ของเขามาจากทั่วประเทศนะครับพิษณุโลกเรามีนะครับประธานของเราก็นั่งอยู่ที่นี่
<laughs>
ถ้าสนใจเข้าชมรมได้เลยนะครับประธานบีท่านก็นั่งอยู่นี่นะครับ
ครับ
คุณสามารถที่จะลอกการบ้านนะใช้คำว่าลอกการบ้านวิธีการคิดนะไม่ได้ลอกตัวหุ้น นะครับเราลอกการบ้านกัน
เรียนรู้
เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าในชมรมเนี่ยจะมีคนหลากหลายอาชีพมาก
ครับครับ ครับ
เขาจะรู้ธุรกิจ จุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละธุรกิจนะครับธุรกิจนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นธุรกิจนี้กำลังจะมีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ ครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือ การที่จะ ลงทุนได้ดีเนี่ยผมว่าคุณต้องเป็นคนที่ ไม่เชื่อคนง่ายอะ แล้วก็สบายใจที่จะทำอะไรเวลาตรงข้ามกับคนอื่น สองอย่างนี้สำคัญนะฮะ
แสดงว่าตอนนี้ต้องขายละ
ก็
1,500 จุด
แล้วแต่
แล้วแต่
เพราะว่าหุ้นบางตัวมันอาจจะเป็นอะไรที่คนยังไม่สนใจก็ได้แต่ว่า คือต้องสบายใจที่จะ ไม่ทำตามคนอื่น หรือว่าไม่เชื่อคนง่ายเพราะอะไรเพราะว่า ทุกวันนี้มันเป็นสังคมข้อมูลข่าวสาร มันมี LINE มันมี Facebook ใช่ไหมฮะมันโอ้โหมันเยอะมากเลยถ้ายิ่งเข้ามาในลงทุนในหุ้นเนี่ยมันจะมีกลุ่ม LINE นู้น LINE นี้คุยกันหุ้นตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้มาละซิลลิงละลิงละลิงละ3ลิงแล้ว5 วัน คือ มันจะมีสิ่งรบกวนจิตใจเราเยอะมากถ้าเราเป็นคนตื่นเต้นง่ายเป็นคนเชื่อคนง่ายเชื่อทุกข่าวที่เข้ามาเนี่ยโอเค วันที่ตลาดมันเป็นแบบนี้อาจจะได้เงิน แต่เงินที่ได้จากการทำแบบนี้ ส่วนตัวผมจะเรียกมันว่ามันเป็นคำสาป ของเงินที่ได้มาแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นเงินที่ได้มาแบบผิดสำหรับผมนะผมคิดว่ามันผิดวิธีเพราะว่าวิธีการแบบนี้มันคุณไม่สามารถทำซ้ำได้ตลอดหรอก วันที่น้ำลงเมื่อไหร่นะคุณจะรู้เลยว่าเนี่ยมันไม่ใช่ของจริง แล้วถ้าเกิดคุณเงินไปส่วนใหญ่ไปอยู่ในหุ้นพวกนี้วันที่น้ำลงนะ มันจะเสียหายหนัก แล้วคนเราที่เคยได้กำไรแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรฟังคนนี้ก็ได้กำไรฟังคนนี้ก็ได้กำไร ความสามารถความพยายามในการที่จะพยายามพัฒนาตัวเองเนี่ยจะลดลง เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องศึกษาไม่ต้องคิดไม่ต้องอ่านไม่ต้องอะไรก็ได้กำไรแล้ว ก็จะต้องไปพยายามเยอะๆทำไมให้มันเหนื่อยเพราะว่าคนทุกคนที่เข้ามาในตลาดหุ้นส่วนใหญ่จะคิดว่า มันง่าย มันเร็วมันไม่เหนื่อยแต่จริงๆผมไม่เคยเห็นนะที่คนที่สำเร็จแบบยั่งยืนนะ แล้วไม่ทำกันไม่ขยันนะ ผมว่าคือทุกคนขยันมากขยันแบบเหลือเชื่อนะอ่าน วอร์เรน บัฟเฟตต์นี่คืออ่าน หนังสือนี่ เป็นเวลา 80% ของช่วงเวลาที่ตื่นนะ นี่ขนาดเขารวยอันดับ5ของโลกอันดับ1ใน5นะตลอด คือ เข้าถึงจุดนี้เขาก็ไม่ได้หยุดแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อ่านเพื่อ คิดว่าอยากจะได้เงินเยอะๆแล้วนะผมว่าเขาอ่านเพื่อพัฒนาตัวเองเขาคิดว่า วันนี้เขานอนไปแล้วตื่นขึ้นมา เขาเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานไหมก่อนที่เขาจะนอนอีกทีนึง วันนี้เขารู้อะไรเพิ่มขึ้นไหมถ้าเขารู้เพิ่มขึ้นโอเคนอนหลับสนิท
เห็นคุณการเคยไปประชุมผู้ถือหุ้นร่วมกับวอร์เรน บัฟเฟตที่อเมริกาด้วยเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ครับพอจะแชร์ประสบการณ์ตรงนั้นให้ ทางเราฟัง
ครับก็มันเป็นความฝันของนักลงทุนแนว VI ทุกคนนะครับว่า สักวันหนึ่งเราอยากไปเจอศาสดาของเรานะฮะ เหมือนไปคารวะท่านก่อนที่ท่านจะไม่อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้วอร์เรน บัฟเฟตต์นี่อายุ 84 นะครับ ก็แต่ยังแข็งแรงนะฮะอาจจะมีโรคบ้างแต่ยังแข็งแรงอยู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ จะจัดงานประจำปีขึ้นมาทุกๆปีเป็นงานประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัทที่เรียกว่า Berkshire Hathaway นะครับบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ใช้ในการลงทุนของเขาเขาจะเอาบริษัทนี้ไปซื้อบริษัท ลูกต่างๆเช่น Coca-Cola IBM American Express Washington Post ผ่านบริษัท Berkshire Hathaway นะครับแล้วเขาก็จะจัดงานประชุมเนี้ยขึ้นมาทุกปีทุกปี เพื่อรวบรวมเอาบรรดาเหล่าศาสดาสาวกของเขาเนี่ยเข้ามาฟัง เหมือนมา meeting กันมีคำถามอะไรก็สามารถไปที่ไมโครโฟนแล้วก็ถามวอร์เรน บัฟเฟตต์โดยตรงได้ ว่าผมสงสัยเรื่องนี้ครับอยากให้คุณลุงวอร์เรน บัฟเฟตต์ช่วยอธิบายหน่อยว่าคิดว่ายังไง โดยที่เขาก็จะขึ้นมานั่งตอบคำถามเราเนี่ย ทั้งวัน ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย แล้วก็ในงานเนี่ยเขาจะจัดเป็น festival เลยคือเอาบริษัท ที่เขาเป็นเจ้าของ อาจจะบางส่วนด้วยนะฮะวอร์เรน บัฟเฟตต์นี่ถือหุ้นโคคาโคล่าเนี่ย 10% แล้วก็บูธโคคาโคล่ามาตั้งแล้วก็มีขายกระป๋องโค้ก ขายนู่นขายนี่อะไรอย่างนี้ที่เป็นของที่ระลึก คนที่มาร่วมงานก็จะรู้สึก สนุกอ่ะเหมือนกับเราไปงานเอ็กซ์โปอะไรบางอย่างที่แบบว่าคนที่แบบบ้าหุ้นนะแล้วก็เห็นโอ้โหคนบ้าหุ้นเหมือนกันหมดเลยแล้วมาดู ไปร่วมงาน บริษัทเวลาเราไปประชุมผู้ถือหุ้นเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่คนไปประชุมผู้ถือหุ้นอยากจะได้ของที่ระลึกนู่นนี่นั่นใช่ไหมอันนี้เราไปนี่เราต้องเสียเงินนะ ให้บริษัทที่มาเปิดบูธขายเนี่ยเราอยากจะซื้อมากเลยรองเท้าที่ระลึกเสื้อที่ระลึกกระเป๋าที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย เราไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ประชุมกับเขาเขาก็จะตอบคำถามแล้วเราก็จะ เหมือนกับสัมผัสได้ว่าโหนี่เขาอายุ 84 เขาเป็นคนอายุ 84 ที่ active มาก สมองเขาเนี่ยยังแบบ ไวมาก พูดแบบคล่องปื๊ดเลยแล้วก็ตอบคำถามแบบเฉียบคม มันแสดงถึงอะไรมันแสดงถึงว่าเขาไม่ได้หยุดเรียนรู้เลยนะครับ วันนี้ถึงเขาอายุ 84 แล้วเนี่ยเขาไม่ได้หยุดเรียนรู้เลยเขายังเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเขายัง active อยู่ตลอดเวลาเขายังสนุกอยู่แต่ว่าเขาทำไปส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้บนพื้นฐานของความ สร้างตัวตนแล้วนะฮะเพราะว่าตอนหลังเนี่ยเขาก็มีการ contribute คืนกับสังคมก็คือว่าบริจาคเงินส่วนใหญ่ ที่เขามีในหุ้นเนี่ยเขาทำเป็นโปรแกรมไว้เลยว่าจะทยอยบริจาคเข้ามูลนิธิของบิลเกต เอาไปช่วยคนเกี่ยวกับเรื่องของพวก รักษาพวกสุขอนามัยพวกเกี่ยวกับโรคเอดส์เรื่องอะไรเงี้ยคือก็ช่วยบริจาคไปก็คือทำไปทุกอย่างเนี่ยก็คือเพื่อสังคมเพื่อมนุษยชาติ ซึ่งมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยน่านับถือมากขึ้นไปอีก นะฮะแล้วก็มีอีกกิจกรรมอีกวันหนึ่งก็จะมีจัดเป็นการวิ่งรอบเมืองที่เป็นบ้านเกิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ เหมือนวิ่งชมเมืองเขาก็จะเอารองเท้าเนี่ยมาขาย <laughs> ซึ่งรองเท้านี่เขาเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยนะฮะก็โอ้โห หัวการค้าตั้งแต่เด็กนะวอร์เรน บัฟเฟตต์นี่คือเอาโค้กมาแบ่งขายตั้งแต่เด็กส่งหนังสือพิมพ์เก็บออมเงินเอาเงินที่ได้มาไปซื้อที่ดิน เป็นเจ้าของที่ดินตั้งแต่อายุแบบไม่ถึง20อ่ะ วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนหุ้นตั้งแต่อายุ11ขวบ คือเขามี passion ตรงนี้มากนะฮะแล้วก็ถึงเวลา เขาก็จัดกิจกรรมมีวิ่งใช่ไหมฮะมินิมาราธอน5กิโล ผมก็ไปวิ่งกับพวกเพื่อนๆที่ไปด้วยกัน มันก็ทำให้เรารู้สึก มีความสุขนะ คืออันนี้เขาแคมเปญเขาคือ invest in yourself คือเขาพยายามกระตุ้นให้เราเนี่ยลงทุนในตัวเราเองด้วย คือการลงทุนในตัวเราเองเนี่ยมันมีหลายมิติ คือทั้งในแง่ของความรู้ ก็เป็นการลงทุนในตัวเอง การอ่านหนังสือหาความรู้มาอย่างสัมมนาวันนี้ก็เป็นการลงทุนในตัวเอง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการลงทุนในสุขภาพ นะการแบบวิ่งออกกำลังกายรู้จักรักษาสุขภาพเนี่ยมันก็ทำให้เรามีอายุยืนยาน ระยะเวลาในการลงทุนยาวนานเนี่ยก็จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่าง 10 ปีเปลี่ยนหลัก ใช่ไหมฮะได้ปีละ 24% ปีนี้พอร์ต 1 ล้านบาท อีก 10 ปีผ่านไปพอร์ตเป็น 10 ล้าน อีก 10 ปีผ่านไปเป็น100 ล้าน โอ้เราแค่อยู่ยาวขึ้นอีก 10 ปีนี่เป็นพันล้าน มันมีความฝันตรงนี้อยู่ไง คอยหล่อเลี้ยงฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่า อีกส่วนหนึ่งก็คือการรักษาสุขภาพเนี่ยมันก็ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่าย การไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน คือถ้าเรามีความมั่งคั่งร่ำรวยทุกอย่าง สุดท้ายเจ็บป่วย มันไม่มีความหมายนะฮะ แบบต้องมารักษาสุขภาพโอ้ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเนี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตมีความสุขคือ เขาก็พยายามเหมือนกับให้เรา balance ทุกอย่างมองไม่ใช่ว่าเรื่องเงินอย่างเดียวคุณต้องรักษาสุขภาพด้วยก็ดูแลคนในครอบครัวอะไรเงี้ยคือชีวิตมันก็จะครอบคลุมทุกด้าน
ครับคุณการยังจะอยู่กับเราได้อีกประมาณสัก15 นาที ท่านผู้ใดมีคำถาม นะครับว่าจะมีอิสรภาพการเงินยังไงหรือ เงินเดือนเราเหลือแค่นี้เดือนละประมาณไม่เกิน 15,000 จะพอมีอิสรภาพทางการเงินได้ไหมเราจะทำยังไงหรือถามในเรื่องการลงทุนก็ได้ครับแต่เอ่ยชื่อ บริษัทหลักทรัพย์ไม่ได้แค่นั้นเองเพราะเราไม่ใช่นักวิเคราะห์ถูกไหมครับถามแนวโน้มถามอะไรได้อยู่นะครับ มีใครจะถามมั้งครับ
เชิญครับ อ๋อมีคนถามว่าเรื่องปันผลเป็นหุ้นกับปันผลเป็นเงินสดใช่ไหมครับ คือจริงๆเนี่ย บริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเขาทำธุรกิจที่ดีนะครับ เงินสดไอ้กำไรที่เขาได้มาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเงินสด แต่บางบริษัทเองจริงๆเนี่ย เงินกำไรที่ได้มามันอาจจะไม่ใช่เงินสดเช่นสมมติเขาขายไปเนี่ยส่วนใหญ่ขายเชื่อก็ได้เป็นลูกหนี้กลับมาก่อนแล้วก็ต้องไปตามเก็บหนี้เพราะฉะนั้นเงินสดเขาจะมาช้ากว่ากำไรที่เขาทำได้ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะอยากตอบแทน นักลงทุนโดย ไหนๆผมไม่มีเงินสดให้คุณผมก็ให้หุ้นคุณแล้วกันนะเพิ่มทุนเข้าไปหรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่ามีแผนการลงทุนในอนาคตเยอะ จะต้องเอาเงินสดที่ได้มาเนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วก็เอาไปขยายการลงทุนก่อน แต่ก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าไม่ได้ อะไร ก็เลยให้เป็นหุ้นปันผลมาซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยหุ้นปันผลเนี่ยคือ มันไม่ได้มีผลอะไรต่อ ความ มั่งคั่งของบริษัทนะครับ เพราะว่ามันก็ทำให้ เหมือนกับมีคนมาแชร์หุ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ แต่มันได้ผลทางด้านจิตวิทยา ของ คนถือ มันทำให้รู้สึกว่าได้อะไร และมันอาจจะใช้แก้ปัญหาบางส่วนได้ก็คือ ในบริษัทที่ มีสภาพคล่องการซื้อขายน้อย นึกออกไหมฮะ ช่วงแรกๆบริษัทเล็กเล็กอยู่มาเก็ตขนาดบริษัทอาจจะ 5,000 ล้าน 10,000 ล้านอย่างเงี้ยยังมีการซื้อขายไม่เยอะเพราะว่าหุ้นก็อยู่ในมือของผู้ถือหุ้นหมดแล้วก็ไม่มีใครแบบชอบซื้อขายแต่ว่าพอโอเคบริษัทจ่ายหุ้นปันผลออกมาคนก็ไม่ได้เงินปันผลใช่ไหมทำยังไงอ่ะอยากจะต้องใช้กินก็อาจจะขายหุ้นปันผลที่ได้ออกมาเนี่ย เอามาเป็นเงินสดกลับมามันก็จะทำให้มีหุ้นเกิดหมุนเวียนในตลาด มากขึ้นมากขึ้นซึ่งพอมันมีการหมุนเวียนของหุ้นในตลาดมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ ได้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเมียมอย่างหนึ่งสำหรับการลงทุนก็คือว่าพวกนักลงทุนสถาบันพวกกองทุนพวกอะไรเงี้ยเขาจะเข้ามาลงทุนในหุ้นบางประเภทได้เนี่ยก็ต่อเมื่อหุ้นตัวนั้นมันมีสภาพคล่องถึงจุดที่เขายอมรับได้ พอมันมีนักลงทุนสถาบันเข้ามาซื้อ เข้ามาซื้อหรือเข้ามาถือเนี่ยมันก็จะทำให้ราคาหุ้นมันถูกผลักดันมากขึ้น สุดท้ายคนที่ถือหุ้นนั้นก็จะได้ประโยชน์ อันนี้เป็นทางบวก แต่ทางลบก็คือมันอาจจะมีบางบริษัทที่ก็ไม่ได้มีอะไรอย่างที่ว่าเลยอะแต่ว่าไม่รู้จะหาข่าวอะไรมาเล่น อยากให้นักลงทุนตื่นเต้นก็ปันผลเป็นหุ้นเลย ปันในอัตราที่แบบงงๆด้วยอาจจะแบบ 5.2 หุ้นต่อ1อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเพื่อให้คำนวณยากๆแล้วเวลาหุ้นปันผลเข้ามาปุ๊บก็ราคาหุ้นก็งงๆ เหมือนกับว่าเอ้ยมันต้องเป็นเท่าไหร่สุดท้ายก็เหมือนกับราคาหุ้นก็จะขึ้นไปโดยคนงงๆอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกแบบนึง คือเราก็จะต้องดูแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าบริษัทนี้ดีไม่ดี หรือว่า ได้คือบางบริษัทเนี่ยได้เงินสดมาเยอะจริงแล้วถ้าเกิดเขามีลู่ทางการลงทุนที่ดีกว่าเนี่ยเขาไม่ควรจะปันผลออกมาเยอะคือเขาควรจะ reinvest ในตัวธุรกิจคือเอาเงินปันผลเนี่ยรีบไปขยายสาขารีบไปลงทุนในธุรกิจที่เขาทำอยู่เพราะว่ามันแสดงถึงว่าบริษัทนั้นมีศักยภาพที่จะเติบโตต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดบริษัทไหนมันปันผลเยอะมากซะจนแบบว่า โอ้มีกำไรเท่าไหร่ปันผลออกมาหมดเลยแสดงว่าก็ต้องมาพิจารณาแล้วว่าแล้วเขาจะเติบโตไปได้ยังไง ถ้าเขาไม่เอาเงินสดที่ได้มาไปขยายงาน ยกเว้นบริษัทบางบริษัทที่สามารถโตได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน ก็มีนะฮะ งงไหมฮะคือเหมือนใช้เงินคนชาวบ้าน เอาเงินซัพพลายเออร์มาโตเงี้ยก็มี อันนั้นก็เป็นบริษัทที่ไม่ต้องใช้เงินอย่างนั้นโอเคเขาอาจจะปันผล 100% ได้ ครับ
กลุ่มไหนครับ ส่วนใหญ่ modern trade ใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ Modern Trade นะครับแล้วก็เป็นพวก
ใช้เงินชาว บ้าน
IT พวกอะไรที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับ อย่างต่างประเทศมันจะมีหุ้นไฮเทค พวกทำซอฟต์แวร์พวกอะไรอย่างเงี้ย มันขยายมันไม่ต้องอะไรเงี้ยพอ research เขียนโปรแกรมมาเสร็จปุ๊บขายเนี่ยมันปั๊ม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 ขายแล้วไงมันไม่ต้องมาสร้างโรงงานเพื่อผลิต เชิญครับ
คำถามต่อไปครับ
ครับอยากจะสอบถามเรื่องแนวโน้มหุ้นตลาดหุ้นเมืองไทยอะครับตอนนี้ก็คือตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ก็ index นี้ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับจนนี้ก็แตะประมาณ 1,500 ก็รู้สึกมันก็ขัดแย้งกับ ก็การบริโภคในประเทศการลงทุนเสถียรภาพต่างๆมันรู้สึกว่ามันเป็น ไปคนละทางกัน แล้วอีกอย่างก็คือไปดูค่า PE ของตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลย
ครับ
ถึง 17 เท่า
ครับ
ก็เลยผมยังไม่ได้เริ่มลงทุนแต่ผมกำลังศึกษาว่ารู้สึกว่าจะลงไปแบบไหนตอนนี้ให้รู้สึกว่ามันจะทำให้เกิด ผลประโยชน์ที่ดีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่อนข้างตัดสินใจยาก
อ๋อครับ ก็แนะนำนิดนึงถ้ายังไม่เคยลงทุนจะเริ่มลงทุนในช่วงนี้เนี่ยผมว่า อาจจะเริ่มด้วยเงิน สัดส่วนน้อยของ ที่เรามีที่จะมาตั้งใจลงก่อน เช่นเราตั้งใจจะมาลงล้านหนึ่งเงี้ยสมมตินะเราจะลงสัก 10-15% เพราะว่าภาวะตลาดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เป็นภาวะที่เหมาะสมที่แบบว่าโอ้โหลงทุนแล้วแบบ มองไปอีก2ปีจะแบบ แน่นอนมากกำไรแน่ๆอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้น ยกเว้นว่ามันจะเฟื่องฟูแบบเหลือเชื่อขึ้นไปอีกแต่ว่าเราควรจะลงมาลงทุนแล้วเนี่ยเพื่อให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนนะทีนี้เนี่ยภาพตลาดเนี่ย ผมต้องออกตัวก่อนว่าเป็นอะไรที่คาดการณ์ไม่ได้อยู่แล้วคือเราต้องยอมรับนะ คือมันไม่มีใครรู้หรอก ตอนที่ตลาดหลักทรัพย์ ต้นปีอยู่ที่ 1,200 เนี่ยถามว่า ให้นักวิเคราะห์หรือว่า กี่คนมาบอกว่าเนี่ยณเดือนกันยาวันที่5เนี่ยปิดตลาดเนี่ยดัชนีอยู่ที่ 1,500 กว่าเนี่ยมันไม่มีใครเชื่อ ทีนี้เนี่ยเมื่อเรารู้คือเราต้องยอมรับว่าเราวิเคราะห์ ภาพไม่ได้หรอกตรงนี้คือเรายอมรับไปแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเราควรจะเล่นเกมแบบไหน ใช่ไหม คือถ้าตลาด มันดูแล้ว คาดการณ์ไม่ได้